การผลิตยาในปัจจุบันนี่ซับซ้อนนะครับ มีขั้นตอนเยอะแยะไปหมดเลย แล้วเราจะเอ่อทำความเข้าใจภาพรวมทั้งหมดได้ยังไงกัน
นั่นสิคะ
วันนี้เราเลยจะมาลองถอดรหัสแผนที่สำคัญอันหนึ่งที่เรียกว่าแผนภาพการไหลของกระบวนการ หรือ พี เอฟ ดี กันครับ
อ่า ใช่ค่ะ พี เอฟ ดี
ซึ่งตามเอกสารที่เราดูกันมาเนี่ย มันเหมือนเป็นคู่มือภาพเลยใช่ไหมครับ ที่ช่วยให้เห็นภาพรวมกระบวนการผลิตยาตั้งแต่ต้นจนจบ
ถูกต้องค่ะ พี เอฟ ดี นี่คือเครื่องมือสื่อสารหลักๆ เลยนะคะ ในการออกแบบ แล้วก็ทำความเข้าใจกระบวนการผลิตยา คือมันใช้สัญลักษณ์ง่ายๆ แทนอุปกรณ์ที่อาจจะซับซ้อนมากๆ
อ๋อ ครับครับ
ทำให้เราเห็นภาพใหญ่ก่อนว่ามีอะไรเกิดขึ้นในโรงงานบ้าง โดยที่ยังไม่ต้องลงรายละเอียดแบบว่าปลีกย่อยทั้งหมดในตอนแรกค่ะ
เข้าใจเลยครับ งั้นเราเริ่มจากสัญลักษณ์อุปกรณ์ที่เจอบ่อยๆก่อนเลยดีกว่าครับ หลักๆนี่มีอะไรบ้างครับ
กลุ่มแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกถังค่ะ มีหลายแบบเลย
ถัง
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ถังเก็บธรรมดาธรรมดา พวกถังเก็บวัตถุดิบ ผลิตภัณฑ์ระหว่างทางหรือผลิตภัณฑ์สุดท้าย แล้วก็มีถังผสม อันนี้จะมีสัญลักษณ์ใบกวนข้างใน
อ่าฮะ
และที่สำคัญมากๆเลยในอุตสาหกรรมยา โดยเฉพาะพวกยาชีววัตถุนะคะ ก็คือถังปฏิกรณ์หรือ reactors ค่ะ
ถังปฏิกรณ์
พวกนี้มักจะมีสัญลักษณ์แจ็คเก็ตเพิ่มเข้ามาสำหรับให้ความร้อนหรือความเย็นนะคะ
อ๋อ ควบคุมอุณหภูมิ
ใช่ค่ะ เพราะว่าการคุมอุณหภูมิให้แม่นยำเนี่ยมีผลโดยตรงกับคุณภาพยาเลยนะคะ ถ้า พี เอฟ ดี แสดงค่าอุณหภูมิที่เอ่อผิดปกติไป อันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนแรกๆได้เลย
โอ้โหสำคัญขนาดนั้นเลย แล้วพอพูดถึงการให้ความร้อนความเย็นก็ต้องมีอุปกรณ์เฉพาะของมันด้วยใช่ไหมครับ พวกเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อน
แน่นอนค่ะ heat exchangers นี่ก็ทำหน้าที่หลากหลายเลย ทั้งทำความร้อนเป็น heater ทำความเย็นก็ cooler หรือจะควบแน่นไอ condenser หรือต้มของเหลวใหม่ reboiler ก็ได้ สัญลักษณ์ก็จะแตกต่างกันไปบ้างนิดหน่อย
ครับ
แต่หลักๆก็คือสื่อถึงการถ่ายเทความร้อนนั่นแหละค่ะ
แล้วการจะปั๊มของเหลวหรืออัดก๊าซล่ะครับ
อ๋อ ก็ต้องมีปั๊มสำหรับของเหลว แล้วก็คอมเพรสเซอร์สำหรับก๊าซค่ะ
ครับผม
สัญลักษณ์ก็จะค่อนข้างชัดเจนนะคะ อย่างปั๊มก็มักจะเป็นวงกลม มีสามเหลี่ยมชี้ทิศทางการไหล ส่วนคอมเพรสเซอร์อาจจะดูซับซ้อนกว่าหน่อย คล้ายๆ พัดลมค่ะ
ในกระบวนการผลิตยาเนี่ย การแยกสารให้บริสุทธิ์นี้สำคัญมาก ๆ เลย พี เอฟ ดี แสดงส่วนนี้ยังไงบ้างครับ
ก็มีหลายแบบอีกค่ะ ตั้งแต่พวกคอลัมน์สูงๆ ที่ใช้สำหรับการกลั่นแยกตามจุดเดือด หรือการดูดซึม แยกตามการละลาย
คอลัมน์
ใช่ค่ะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นทรงกระบอกสูงๆ มีเส้นๆ ข้างใน แทนพวก trays หรือ packing อาจจะมี condenser reboiler ติดมาด้วย ถ้าเป็นการกลั่น นอกจากคอลัมน์ก็ยังมีอุปกรณ์แยกสารอื่น ๆ อีกนะคะ อย่างเช่นเครื่องกรองหรือฟิลเตอร์
ครับ
หรือเครื่องเหวี่ยงแยก centrifuge พวกนี้ก็จะมีสัญลักษณ์เฉพาะตัวไป หรืออย่างในยาชีววัตถุก็จะมีคอลัมน์อีกแบบที่สำคัญมาก คือคอลัมน์โครมาโทกราฟี อันนี้ใช้แยกโปรตีนโดยเฉพาะเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจเรื่องอุปกรณ์หลักๆ แล้วครับ แต่สารต่างๆ มันคงไม่ได้ลอยไปเองใช่ไหมครับ ต้องมีท่อ มีเส้นทาง แล้วเราจะอ่านสัญลักษณ์พวกเส้นเส้นนี้ยังไงครับ
ใช่ค่ะ เส้นใน PFD ก็มีความหมายนะคะ ไม่ใช่แค่ลากเชื่อมเฉยๆ
ครับ
เส้นทึบหนาๆเนี่ยคือสายการผลิตหลักเลยค่ะ แสดงการไหลหลักของวัตถุดิบหรือผลิตภัณฑ์
เส้นหลัก
ส่วนเส้นที่บางลงมาหรืออาจจะเป็นเส้นประ พวกนี้มักจะใช้แทนสายสาธารณูปโภค หรือ utility lines ค่ะ
Utility เช่นอะไรบ้างครับ
ก็เช่น ไอน้ำอาจจะใช้ตัวย่อ S หรือน้ำหล่อเย็นก็ ซี ดับเบิลยู อากาศอัด ไอ เอ ไนโตรเจน เอ็น ทู อะไรพวกนี้ค่ะ แต่ใน PFD จะแสดงเฉพาะที่จำเป็นต่อการเข้าใจภาพรวมกระบวนการนะคะ ไม่ได้ใส่มาทั้งหมด
อ๋อครับ
และที่สำคัญที่สุดนะคะแบบว่าสำคัญมากๆเลย ห้ามลืมดูเด็ดขาด คือหัวลูกศรบนเส้นค่ะ
หัวลูกศรบอกทิศทาง
ใช่ค่ะ บอกทิศทางการไหล ถ้าเราดูทิศทางผิดนี่คือ โอ้โห กระบวนการผิดหมดเลยนะคะ ต้องระวังมากๆ
เข้าใจเลยครับ นอกจากภาพสัญลักษณ์แล้ว เหมือนจะมีข้อมูลตัวเลขด้วยใช่ไหมครับ ที่เรียกว่า stream table
ถูกต้องค่ะ บนเส้นกระบวนการหลักๆ เนี่ย มักจะมีหมายเลขกำกับอยู่ อาจจะอยู่ในรูปข้าวหลามตัดหรือวงกลม อันนี้เรียกว่า stream number ค่ะ
Stream number
ซึ่งตัวเลขนี้จะใช้อ้างอิงไปที่ตารางข้อมูล หรือที่เรียกว่า stream table ค่ะ ตารางนี้แหละค่ะ ที่จะให้รายละเอียดสภาวะของสารณจุดนั้นๆ
แล้วในตาราง Stream Table นี้มีข้อมูลอะไรบ้างครับ
ก็จะมีข้อมูลสำคัญสำคัญค่ะ เช่น อุณหภูมิ temperature ความดัน pressure อัตราการไหล flow rate บางทีก็มีสถานะ phase ว่าเป็นของเหลวหรือก๊าซ แล้วก็อาจจะมีองค์ประกอบ composition แบบคร่าวๆ ค่ะ
โห ข้อมูลพวกนี้อย่างอุณหภูมิความดันอัตราไหล มันบอกอะไรเราได้มากกว่าแค่ตัวเลขเหรอครับ
บอกได้เยอะเลยค่ะ มันเหมือนบอกสุขภาพของกระบวนการณจุดนั้นๆ เลย
สุขภาพ
ใช่ค่ะ เช่น ถ้าอยู่ๆความดันมันตกผิดปกติไป อาจจะแปลว่ามีจุดรั่วหรือเปล่า หรือถ้าอุณหภูมิสูงเกินไป อาจจะกระทบคุณภาพสารในนั้นได้
อ๋อ
การที่เราอ่านค่าพวกนี้เทียบกับค่ามาตรฐานที่ออกแบบไว้ ก็เหมือนเป็นการเฝ้าระวังกระบวนการเบื้องต้นเลยค่ะ ช่วยให้เห็นภาพว่า เอ๊ะ กระบวนการยังทำงานได้ตามที่ควรจะเป็นหรือเปล่า
โห ไม่น่าเชื่อ แค่สัญลักษณ์กับตัวเลขในตาราง แต่บอกได้ถึงขนาดนี้เลย เหมือนมีเครื่องเอ็กซเรย์ดูกระบวนการผลิตเลยนะครับเนี่ย แล้วมันไปเชื่อมโยงกับหลักการ จี เอ็ม พี หรือการผลิตยาที่ดียังไงบ้างครับ
โอ้โห เชื่อมโยงโดยตรงและสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ PFD ที่ถูกต้องชัดเจนเนี่ย เป็นพื้นฐานสำคัญของสิ่งที่เรียกว่า process understanding หรือความเข้าใจในกระบวนการ
Process understanding
ใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจหลักของ จี เอ็ม พี หรือ Good Manufacturing Practice เลยนะคะ คือถ้าเราไม่รู้ไม่เข้าใจว่ากระบวนการที่ถูกต้องจริง ๆ มันหน้าตาเป็นยังไง ไหลไปทางไหน สภาวะที่เหมาะสมคืออะไร เราจะไปควบคุมให้ผลิตยาที่มีคุณภาพสม่ำเสมอปลอดภัยได้ยังไงล่ะคะ
จริงด้วยครับ
PFD เนี่ยช่วยให้เรามองเห็นภาพรวม แล้วก็อาจจะช่วยชี้จุดที่อาจจะมีความเสี่ยงตั้งแต่เนิ่นๆได้ด้วย เช่น จุดที่อุณหภูมิหรือความดันมีความสำคัญมากๆ ต้องควบคุมดีๆ หรือขั้นตอนที่อาจจะเสี่ยงต่อการปนเปื้อนอะไรทำนองนั้นค่ะ
แต่เอ่อ PFD นี่มันดูภาพรวมมาก ๆ เลยนะครับ เท่าที่ฟังดูพวกรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างวาล์วควบคุมทุกตัว หรือเซ็นเซอร์วัดค่าต่างๆ มันไม่ได้โชว์ในนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ได้โชว์ละเอียดขนาดนั้น
แล้วแบบนี้มันจะพอสำหรับการทำงานจริง ๆ หรือครับ หรือว่ามันให้แค่ภาพกว้าง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือ PFD ให้ภาพใหญ่จริง ๆ ค่ะสำหรับรายละเอียดเชิงลึกมาก ๆ อย่างที่ว่าพวกวาล์วทุกตัวระบบควบคุมอัตโนมัติ เซ็นเซอร์ต่างๆ อันนั้นเราต้องไปดูในแผนภาพอีกประเภท ที่มันละเอียดกว่านี้ เรียกว่า P and I D หรือ Piping and Instrumentation Diagram ค่ะ
ๆ พี ไอ ดี
มันเคยเจอนะคะ แบบว่า PFD ที่ไม่อัปเดตตามหน้างานจริง พอไปดูหน้างานเอ้า มีอุปกรณ์บางตัวเพิ่มเข้ามา หรือย้ายตำแหน่งไปจากแผนภาพเดิม ก็ทำเอาสับสนวุ่นวายกันไปหมดเลยค่ะ
โห ครับครับ
นี่แหละค่ะ คือเหตุผลว่าทำไมความถูกต้องของ PFD มันถึงสำคัญจริง ๆ
สรุปได้ว่า PFDs ก็เป็นเหมือนแผนที่ภาพรวมแบบความละเอียดไม่สูงมากนักของกระบวนการผลิตยาใช่ไหมครับ ใช้สัญลักษณ์แทนอุปกรณ์ การไหล แล้วก็มีข้อมูลสภาวะสำคัญสำคัญแนบมาด้วย
ใช่เลยค่ะ
ช่วยให้เราเข้าใจภาพใหญ่ได้เร็ว เป็นจุดเริ่มต้นของการควบคุมคุณภาพตามหลัก จี เอ็ม พี ถึงแม้จะไม่ได้ลงรายละเอียดจุกจิกทั้งหมดก็ตาม
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือเครื่องมือตั้งต้นที่ทรงพลังมาก ๆ แต่ก็นะคะ มีคำถามน่าคิดทิ้งท้ายเหมือนกันค่ะว่า
ครับ
ท้าทายอะไรอีกบ้างไหมคะ ในการปฏิบัติงานจริง ๆ ที่แผนภาพนี้อาจจะไม่ได้บอกเราโดยตรง แล้วเราจำเป็นต้องอาศัยข้อมูลอื่น ๆ หรือประสบการณ์หน้างานมาประกอบ เพื่อให้เข้าใจกระบวนการผลิตยาได้แบบสมบูรณ์จริง ๆ